สวัสดีครับ กลับมาพบกับคดีสังหารเจนนี่ไบรซ์บทที่ 7 นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะไปรับฟังกันในบทที่ 7 ในวันนี้กันต่อเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการกลับมาของมิสเตอร์แรดลีย์เขามาตอน 2 ทุ่มคืนนั้น เขาวิ่งไปกดกริ่งที่ประตู ฉันจำเสียงกริ่งของเขาได้ และคิดว่าไม่เสียหายอะไรที่จะถือมีดโกนใบเก่าของมิสเตอร์พิตแมนไปด้วย พร้อมทั้งกางใบมีดออกและพับกลับหลังไปไว้ตรงด้ามจับ แต่ฉันรู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาสร้างปัญหา สวัสดี เขาพูดและยื่นมือออกมา ฉันกระโดดถอยหลัง จนในที่สุดก็เห็นว่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้น และรู้ว่าเขาเพียงแค่ตั้งใจจะจับมือ แต่ฉันไม่จับ ฉันอาจจะต้องรับเขาไว้ ทำเตียงและเตรียมอาหารให้เขา แต่ฉันไม่จำเป็นต้องจับมือกับเขา คุณก็ด้วย เขาพูด พลางมองฉันด้วยสายตาที่ฉันเดาว่าตั้งใจให้เป็นแววตำหนิ แต่เขาแสดงความรู้สึกอย่างนั้นในดวงตาไม่ได้มากไปกว่าที่ปลาตัวหนึ่งจะทำได้ ถ้าอย่างนั้น ผมเดาว่าไม่มีประโยชน์ที่จะถามว่าผมจะเช่าห้องเก่าได้ไหม ห้องด้านหน้าน่ะ แค่ห้องเดียว และผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้2ห้องอีกต่อไปแล้ว จะว่าไปคุณก็เช่าได้นะ ฉันบอก แต่พรุ่งนี้คุณต้องให้ช่างทำผนังเข้าไปติดกระดาษที่ห้องนะ เขาเข้ามาในโถงและยืนมองไปรอบตัว ฉันเดาว่าเขาสูดลมหายใจแห่งความโล่งอกเข้าไป ยังไม่เท่าไหร่ แต่ก็น่ามองกว่าน้ำโคลนสูง6 ฟุต หรือดีกว่าผนังหินด้วย ฉันว่าเขามองฉันและยิ้ม หรือผนังหิน เขาทวนคำ โค้งคำนับแล้วเข้าห้องไป ปีเตอร์ไม่ยอมเข้าใกล้เขา มันเดินกระเพกไปมาบนขาทั้งสาม และพยายามอยู่ในห้องครัวกับฉัน หรือไม่ก็ในสนาม เจนนี่ไบรซ์เนี่ยหายตัวมาในคืนวันอาทิตย์หรือเช้ามืดวันจันทร์ ตอนบ่ายวันพฤหัสบดี สามีของเธอกลับมา จากนั้นในวันศุกร์ก็มีศพผู้หญิงคนหนึ่งถูกซัดไปเกยฝั่งที่บีเวอร์ แต่เป็นศพบริกรหญิงที่ตกจากเรือเมซินซินเนตีตัวมิสเตอร์แรดลี่เองเป็นคนเอาพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์กรอบเช้าให้ฉันดู ตอนที่ฉันยกอาหารเช้าของเขาเข้ามา อุปทานหมู่ทำให้คนตายมานักต่อนัก เขาเอ่ยเมื่อฉันอ่านข่าวนั้นแล้ว สมมุติว่าผู้หญิงคนนั้นถูกทำให้เสียโฉม หรือไม่ก็ถูกสลักเกลียวบนเรือกลไฟตัดหัวออกไป คุณคิดว่าจะมีกี่คนกันที่เต็มใจจะระบุว่านั่นคือคุณนายแรดลี่ ถึงไม่มีหัว ฉันก็น่าจะจำคุณนายแรดลี่ได้ ฉันย้อนกลับไป เราควรทำใจให้เชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่เพื่อประโยชน์ของผม เขาบอก แต่ผมก็ดีใจอยู่ดีที่ผู้หญิงคนนี้มีหัว คุณจะยอมให้ผมดีใจได้ใช่ไหม คุณจะเป็นยังไงก็ตามใจเถอะ ถ้าถามฉันนะ มิสเตอร์โฮคัมยังคงผูกขาดอยู่ที่ห้องส่วนหน้าที่ชั้นสอง แต่ฉันก็คิดว่าเขายังคงสวมบทอยู่ เขาเขียนหนังสือเยอะแยะที่แท่นวางอ่างล้างหน้า และจากแผ่นต้นฉบับกระจัดกระจายที่เขาวางทิ้งเอาไว้ ฉันเชื่อว่าเขาพยายามจะเริ่มเขียนบทละครขึ้นมาจริงๆ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเตร็ดเตร่ไปตามริมฝั่งน้ำ หรือไม่ก็ยืนบนสะพานใดสะพานหนึ่ง มองผืนน้ำและครุ่นคิด เป็นที่แน่ชัดว่าเขาพยายามรักษาบทบาทด้วยการสูบบุหรี่ แต่เขาเกลียดบุหรี่ และมักจะลงเอยด้วยการโยนมันทิ้ง และจุดกล้องยาเส้นเก่าที่เขาพก ค่ำวันพฤหัสบดี เขากลับบ้านมานั่งกินอาหารกับมิสเตอร์เรโน เขากินน้อยและดูร้อนใจมาก บทสนทนาที่ดำเนินไปนั้นเกี่ยวกับอาชญากรรม อย่างที่เป็นเสมอเวลาที่เขาอยู่ด้วย และมิสเตอร์โฮคัมอ้างอิงคำพูดของเฮอร์เบิร์ต สเปนเซอร์มากมาย ซึ่งทำให้มิสเตอร์เรโนประทับใจ เพราะตัวเขาเองนั้นมีความรู้ไม่มากไปกว่าเรื่องผ้าไหมกับกีฬาทีมชาติเท่าใดนัก สเปนเซอร์ชี้เห็นว่าเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ก็คือผลลัพธ์อันหลีกเลี่ยงไม่ได้ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนหน้า แล้วก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้พอๆกันอย่างต่อเนื่อง สเปนเซอร์นะครับ เป็นสเปนเซอร์ที่มาจากเฮอร์เบิร์ต สเปนเซอร์ ซึ่งเป็นนักปรัชญาชีววิทยาและสังคมวิทยาชาวอังกฤษนั่นเอง หากมีใครพยายามยับยั้งลูกโซ่นี้ในระดับที่เล็กน้อยที่สุด แล้วอะไรจะตามมาเล่า ก็ความโอลหม่านไง คุณชายที่รัก ความสับสนโอลหม่านไงล่ะ เรื่องแบบนั้นเราเห็นได้ที่ร้านค้า มิสเตอร์เรโนเอ่ย ลองทำให้ผู้หญิงจำนวนมากเคยชินกับการลดราคาผ้าไหมในวันศุกร์สิ แล้วจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นแปรงสีฟัน เท่านั้นละเกิดความวุ่นวายแน่นอน อย่างไรก็ดี คืนนั้นมิสเตอร์โฮคัมก็ได้พบกับฉันราวๆ4 ทุ่ม ฉันบอกเขาว่าแลดลี่กลับมาแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น มิสเตอร์โฮคัมก็แทบคุมสติไม่อยู่ด้วยความตื่นเต้น อยากจะได้ห้องรับแขกด้านหลังเพื่อจะได้เฝ้าดูแลดลี่ผ่ารูกุญแจ แต่ก็อารมณ์เสียสุดขีดเมื่อฉันบอกว่ามันไม่มีรูกุญแจ และบอกเขาต่ออีกว่า ประตูถูกยึดด้วยตะปูควง ถึงแม้อย่างนั้นเมื่อได้รู้ว่าห้องนั้นจะถูกปิดกระดาษในเช้าวันถัดไป เขาก็สงบลง และขอที่อยู่ของช่างปิดกระดาษจากฉัน เขาออกไปทันทีหลังจากนั้น วันศุกร์เงียบมากอย่างที่ฉันบอก มิสเตอร์แลดลีย์ย้ายไปอยู่ห้องที่เขารับแขกด้านหลัง เพื่อให้คนปิดกระดาษฝาผนังเข้ามาในห้องด้านหน้า เขาสูบบุหรี่ และวุ่นวายอยู่กับงานเขียนของตัวเองทั้งวัน ส่วนมิสเตอร์โฮคัมก็อยู่ในห้อง ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลก ช่วงบ่าย มอลลี่แม็กควายสวมเสื้อโค้ทขนสัตว์ลายทางแล้วออกไปข้างนอก เธอเดินผ่านบ้านฉันไปช้าๆ เพื่อให้ฉันได้เห็นเธอแน่ๆ แต่ฉันก็ไม่ได้ทำให้เธอพึงพอใจมากไปกว่าการกระแทกหน้าต่างลง ตอน4 โมงมิสเตอร์โฮคัมมาที่ห้องครัวของฉัน เขาถูมือเข้าด้วยกัน เขามีท่อกระดาษแข็งในมือยาวประมาณฟุตหนึ่ง ภายในนั้นมีกระจกเงาเล็กๆติดอยู่ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาถือนั้นสร้างตามลักษณะของอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ใช้กันในเรือดำน้ำ และเขากับช่างติดกระดาษฝาผนังก็ได้กำหนดพื้นที่ติดตั้งมันไว้ระหว่างพื้นห้องของเขากับเพดานห้องมิสเตอร์แรดลีย์เพื่อที่โคมระย้าจะได้ซ่อนมาจากข้างใต้ เขาคิดว่าจะสามารถจับตามองมิสเตอร์แรดลีย์ผ่านท่อนั้นได้ และก็ปรากฏว่าเขาสามารถทำได้จริงๆ ผมอยากจะสอดส่องหาช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอ เขาพูดอย่างกระตือรือร้น อยากรู้ว่าเขาทำอะไรเมื่อประตูปิดลงและเขาถอดหน้ากากออกมา แล้วผมก็อยากรู้ว่าเขานอนเปิดไฟหรือเปล่า ถ้าเขาทำอย่างนั้น ฉันตอบ ฉันก็หวังว่าคุณจะบอกฉันด้วยคุณโฮคัม ใบเสร็จค่าไฟฟ้าน่าสยดสยองสำหรับฉันจริงๆ ฉันคิดว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืน ฉันปิดไฟดวงอื่นไปหมด แล้วไปที่ห้องใต้ดิน มาดไฟฟ้ายังหมุนอยู่เลย ตกลง เขาตอบรับ ฆาตกรทุกรายหวาดกลัวความมืด และเพื่อนของเราในห้องนอนกึ่งห้องรับแขกก็คือฆาตกร คุณนายพิทแมน ไม่ว่าจะถูกแขวนคอหรือไม่ เขาก็เป็นฆาตกร เครื่องมือกระจกที่มิสเตอร์โฮคัมเรียกว่ากล้องปริทัศน์ถูกติดตั้งในวันนั้น และทำงานได้ดีอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ฉันไปลองใช้มันพร้อมกับเขา และเห็นช่างติดกระดาษฝาผนังหยิบบุหรี่มวนหนึ่งไปจากซองของมิสเตอร์แรดลีย์แล้วใส่ลงไปในกระเป๋าตัวเองได้ชัดเจน ทันใดนั้นมิสเตอร์แรดลีย์ก็เดินทอดน่องเข้ามาในห้อง และมองกระดาษติดผนังใหม่เอี่ยม ฉันเห็นและได้ยินเสียงเขาด้วย มันให้ความรู้สึกแปลกประหลาดอยู่หน่อยๆ พระเจ้า นี่มันกระดาษปิดผนังบ้านไหนกันล่ะเนี่ย เขาว่าจบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 7 ในวันนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปรอติดตามกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ